ทุกๆช่วงเวลา เราอยู่ด้วยกันตลอด ผมก็รักและเป็นห่วงคุณเสมอ
ใจ มันขอ เพราะใจเรียกร้องเกิดมาเพื่อเป็นของเธอเสมอไป
ถ้าวันหนึ่งคุณไม่มีผมมายืนบนเวทีด้วย คุณจะเป็นยังไง อันนี้ผมถามจากใจ ถ้าสมมุติวันหนึ่ง คุณไม่มีผมมายืนอยู่บนเวทีกับคุณ ผมหายตัวไปเลย แล้วให้คุณออกงานคนเดียวร้องคนเดียว คุณจะว่ายังไง
ถ้าวันนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆผมคิดว่า ผมอาจจะไม่ได้ยืนอยู่บนเวที เพราะว่า จุดเริ่มต้นของผม คือมันยืนอยู่บนเวทีคู่กับคุณ